เมื่อกองทุนที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นความหวังในการสร้างอาชีพของสตรีกลับเผชิญกับวิกฤตหนี้ค้างชำระที่พุ่งสูงขึ้น คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเธออย่างไร แต่วันนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยกลไกนครศรีโมเดลที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและนำไปสู่ความสำเร็จระดับประเทศ ก่อนหน้านี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครศรีธรรมราชมีสถานการณ์หนี้ที่น่าเป็นห่วงจากโครงการที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนกว่า สองพัน โครงการ คิดเป็นเงินกว่า สามร้อย ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครศรีธรรมราชมียอดหนี้ค้างชำระสูงถึงร้อยละ สามสิบสองจุดหกหนึ่ง คิดเป็นเงินกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท และจัดอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ต้องรีบแก้ไข ผู้บริหารจึงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ด้วยการใช้กลไกที่มีประสิทธิภาพที่สุดในเชิงพื้นที่ คือการขับเคลื่อนจากระดับอำเภออย่างเต็มที่ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนี้มาจากแนวทางต้นแบบที่อำเภอปากพนัง ปากพนังโมเดล ที่สามารถลดหนี้ค้างชำระกว่า เจ็ด ล้านบาท ลงเหลือเพียง สอง ล้านบาทเศษได้อย่างน่าทึ่ง โดยกำหนดให้ผู้อำนวยการกลุ่มงาน นักวิชาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ พัฒนากร ลงพื้นที่หาสาเหตุของปัญหาอย่างละเอียด จนพบว่ามีเพียง สาม สาเหตุหลัก คือ หนึ่ง โครงการกระจุก สอง คนในครอบครัว ผู้นำชุมชนไม่รับรู้ และ สาม สมาชิกไม่มีเงินออม จากนั้นจึงนำบทเรียนนี้มาขยายผลใช้ทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอทั่วจังหวัด ภายใต้โมเดล สามเท่ากับสองบวกหนึ่ง เป้าหมายของ สาม ประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนากร ต้องมี หนึ่ง โครงการ เพื่อไม่ให้โครงการกระจุกที่อำเภอเดียว สอง มีหนังสือให้ผู้นำ คนในครอบครัว และมีหนังสือรับรองอื่นๆ สาม รายงานการติดตามเป็นคลิปประกอบการนำเสนอโครงการ ทำสัญญา และหลังได้รับเงิน และเป้าหมายของ สอง คือ การแก้ไขหนี้ เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย หรือมาตรการแก้ไขหนี้ เพื่อลดภาระของสมาชิก และทำให้เงินกองทุนกลับมาหมุนเวียน และการติดตามเงินคืน สร้างความตระหนักรู้และวินัยทางการเงิน ให้สมาชิกชำระหนี้คืนกองทุนตามกำหนด และเป้าหมายหนึ่ง คือ การลดหนี้ค้างชำระอย่างยั่งยืน เพื่อให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นแหล่งทุนที่มั่นคง และยั่งยืนสำหรับสตรีคนอื่น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างอาชีพ โดยที่สตรีจังหวัดนครศรีธรรมราชสามารถลดหนี้ค้างชำระได้สำเร็จอย่างโดดเด่น จนติดอันดับต้นๆของประเทศ ทำให้ในปี สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกแปด สถานการณ์หนี้ของนครศรีธรรมราชเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากหนี้ค้างชำระร้อยละ สามสิบ สองจุดหกหนึ่ง ลดลงต่ำกว่าร้อยละ ห้า จากเคยอยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศ ความสำเร็จนี้ส่งผลให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดนครศรีธรรมราช สามารถนำผู้เป็นหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้สำเร็จ กลายเป็นจังหวัดที่มีการบริหารจัดการหนี้อย่างยั่งยืน นครศรีโมเดล จึงเป็นมากกว่าโครงการแก้หนี้ แต่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อมีการบริหารจัดการที่ดี มีกลไกที่เข้มแข็ง และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะสามารถเป็นแหล่งทุนที่ยั่งยืน และเป็นพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริง หากคุณสนใจแนวทางนี้ สามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของคุณได้ เพื่อให้สตรีไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน